จดหมายน้อยของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ
อืม
นะครับ
อันนี้ก็ดูเหมือนฟูมไฟชอบกล
ซึ่ง นะฮะเป็นการจั่วหัวถึงผู้สมัครฝ่ายประชาธิปไตย ให้รวมกันให้แน่นอย่าหลงลืมอุดมการณ์
ฮ่า
นะครับ ผมเอามาอ่านให้ฟังสักสองสักสองสามพารากราฟสั้นๆ ใน Facebook ก็บอกว่าถึงผู้สมัครสวฝ่ายประชาธิปไตยทุกท่าน ผมเริ่มรณรงค์ให้ประชาชนตื่นตัวสนใจการเลือกสวสองห้าหกเจ็ด มาตั้งแต่ปลายเดือนมีนาคม พรุ่งนี้จะถึงวันเลือกสวระดับประเทศ พรุ่งนี้เย็นเราจะเห็นหน้าตาของวุฒิสภาชุดใหม่ กฎกติกาออกแบบมาให้เราแตกแยกกันเองทะเลาะเบาะแว้งกันเองไม่ไว้วางใจกันใครทรยศเพื่อนได้เข้ารอบได้เป็นสว ในเวลาเช่นนี้เองเป็นเวลาพิสูจน์ความเข้มแข็งของขบวนการประชาธิปไตยว่าเราสามารถรวมกันเป็นหนึ่งก้าวข้ามความเห็นแก่ตัวเสียสละเพื่อผลักดันวาระประชาธิปไตยได้หรือไม่ นอกจากนี้มันเป็นการพิสูจน์ตัวตนของผู้สมัครทุกคนว่าแต่ละท่านเป็นคนอย่างไรเราว่าเราพร้อมจะหักหานเพื่อนร่วมทางเพื่อความก้าวหน้าของตัวเองหรือไม่จากนั้นก็ไล่เรียงเพื่อที่จะเตือนสติฝ่ายประชาธิปไตยด้วยกันพูดง่ายๆเนี่ยมันเหมือนกับมีปัญหาเกิดขึ้นในในสวที่เขารณรงค์กันมาอาจจะเรียกว่าฝ่ายประชาธิปไตยอย่างที่คุณธนาธรธนาธรบอกหรืออาจจะเรียกว่าสวสีส้มอย่างที่สื่อเรียกกันแบ่งกันเป็นกลุ่มสีนั้นสีนี้ก็เถอะ
อืม ครับ
เหมือนกับมีความไม่ลงตัวเกิดขึ้นในฝ่ายประชาธิปไตยที่คุณธนาธรพูดถึง
ก็นี่ถึงขนาดบอกอย่างนี้เลยในค่ำคืนสุดท้ายผมฝากให้ทุกท่านใช้เวลากับตัวเองคร่ำครวญ
โอ้โห
ทำไมใช้คร่ำครวญ
ครับ
มันต้องใคร่ครวญ
อ๋อ
ถูกไหม
ถ้าใคร่ครวญ
คร่ำครวญนี่มันฟูมฟาย
อืม
ใคร่ครวญนี่คือคิดไงนะแต่ว่าเอาละแกเขียนคร่ำครวญให้เยอะและให้ลึกถามตัวเองว่าเราชอบสังคมที่หักหลังกันเหรอ
ครับ อืม
เราชอบสังคมที่ไม่เคารพกฎกติกากลุ่มเหรอคือเหมือนว่าเขาตกลงกันแล้วว่าจะ
ครับ ครับ
เป็น voter อย่างนี้จะอย่างนั้นอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ
หรือเราอยากเห็นสังคมที่ไว้เนื้อเชื่อใจกันจริงใจต่อกันพร้อมเสียสละส่วนตนเพื่อความงามที่ยิ่งใหญ่ของส่วนเรือส่วนรวม
ครับ
เราเลือกเองได้มันเริ่มต้นได้ที่เราอย่าให้กฎกติกาของพวกเขาทำลายเราผมเชื่อในศักยภาพของมนุษย์มนุษย์พร้อมจะสละประโยชน์เพื่อส่วนรวมและเพื่ออนาคตของลูกหลาน
ครับ
นะแล้วก็บอกว่าในค่ำคืนสุดท้ายแม้จะผ่านได้เห็นและสัมผัสความเห็นแก่ตัวมากมายแต่ผมยังเชื่อมั่นในมนุษย์ เช่นเดิมก็ขอขอบคุณบรรดาผู้สมัครสวประชาธิปไตยทุกท่านที่เสียสละตัวเองเข้ากระบวนการครั้งนี้และหวังว่าจะตัดสินใจอย่างถูกต้องเพื่ออนาคตของประชาธิปไตยไทย
อืม
คือฟังดูโดยโดยนัยยะมันก็บ่งบอกชัดเจนว่าเอาละตอนนี้ที่เหลือหลุดเข้ามาสักเกือบ สองพัน สามพัน คนเนี่ย
ครับ
ส่วนหนึ่งที่เป็นคนในกระบวนการประชาธิปไตยหัวก้าวหน้าเนี่ย
อืม
มันเริ่มแตกแถว
ครับ
ซึ่งอาจจะส่วนหนึ่งก็แบบเริ่มไม่ไม่มาในเส้นทางอุดมการณ์ที่เคยตกลงถูกต้อง
คือไม่มีใครฟังใครแล้วอะนะตอนแรกอาจจะเกาะกลุ่มกันมานะผ่านอำเภอแล้วก็มาวัดกันที่จังหวัดทีนี้แหละพอมาจังหวัดถึงกรุงเทพสามพัน
อ่า ฮะ ฮะ
อ่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คนที่เขาตัดไปแล้วเนี่ยนะฮะตัดไปห้าคนเนี่ยมันก็เลยแต่ละคนก็เริ่มที่คิดว่าเอ๊ะเราก็มีแสดง
เฮ้ยเราก็มีดีอ่ะ
อ่าเอาเป็นว่า
ไม่งั้นเราจะมาได้ไง
ทุกคนคิดว่าตัว เองก็เป็นหนึ่งในตองอูเหมือนกัน
อ่าเพราะวิธีคิดง่ายๆเลยก็คือว่าเขาอ่ะเป็นสองใน
ครับ
กลุ่มจังหวัดของเขาเขาถึงได้เป็นตัวแทนเข้ามา
ครับ ครับฮะ
ถูกไหม
ล้วนแล้วแต่คิดว่าตัวเองคือตัวจริงเสียงจริงเท่านั้น
อ่าเพราะนั้นกู
ไม่ใช่เข้ามาเพื่อที่จะมาเลือกพี่โก้
จะมาเป็น voter ได้ไงอ่า
อ่า มันก็เลยมีจดหมายคร่ำครวญอย่างที่พี่โก้พูดถึงเมื่อสักครู่
แล้วเราก็ต้องยอมรับว่านอกเหนือจากว่าโอเคเขาก็มีวุฒิภาวะระดับหนึ่งคืออายุต้องเท่าไหร่นะสวเนี่ย
ครับ อุ้ยสี่สิบขึ้น
อ่าสี่สิบขึ้นเนี่ยก็มีวุฒิภาวะระดับหนึ่งพอมาถึงจุดนี้เขาคิดว่าเฮ้ยเราก็น่าจะเป็น
นะ ครับ
somebody ได้
อืม
อ่าฮะเพราะนั้นบางคนก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันจะเอาอ่ะ
ครับ
ฉันฉันไม่เป็น voter แล้วอ่ะฉันจะเอาอ่ะคราวเนี้ยอ่า
ครับ พอพอมาเป็นอย่างนี้ปุ๊บพี่โก้เขาก็คงประเมิน
อันนี้ยังไม่นับนะว่าอาจจะมีพลังสีเทามาดูดอะไรอย่างนี้นะ
นะ อืม ฮะ
อ่า
ก็พอมา
offer ตำแหน่ง offer กี่กี่ขีดกี่โลอะไรอาจจะมีด้วยนะ
แหม คือ มันใจมันอาจจะไหวไง
มันหวั่นมันหวั่นไหวอืม
อ่าแรกๆเดินเท้าออกจากบ้านมาก็อุดมการณ์
ฮะ
แน่วแน่
ฮะฮะ
นะแต่พอมาเจอโอ้โหนี่มันอยู่เดินมากลางทะเลทรายมาเจอแหล่งโอเอซิส
อืม
นะฮะมาเจอคำว่าอุดมสมบูรณ์อย่างที่นักวิชาการท่านชอบใช้เนี่ยใจมันแกว่ง
อืม
นะก็เลยต้องมาปลุกมาเร้ามาอะไรกันอีกรอบหนึ่งเมื่อคืนแต่เชื่อเถอะว่าด้านหนึ่งเนี่ยเป็นการปลุกแต่ดูเนื้อหารายละเอียดแล้วเนี่ยแม่มันมันปลุกปลอบก็จริงแต่บางด้านเนี่ยเอ้ยทำไมผมต้องมาเชื่อคุณเนี่ยเพราะว่าดูภาษาดูถ้อยคำเนี่ยเรียนด้วยความเคารพนะผมก็ทำกิจกรรมมาเหมือนกับคุณธนาธรตอนที่อยู่ในมหาวิทยาลัย
อืม ฮะ อืม เห็นเห็นเห็นคุณพี่มนตรีบอกเหมือนเด็กทำกิจกรรม
นะ นะ เป็นเป็นภาษาสมัยที่ผมทำกิจกรรมมาที่เขาใช้ภาษาแบบนี้นะ
อ่าคือคือเวลาที่เริ่มมีความไม่สมัครสมาน
ครับ
มีความแตกแยกทางความคิด
นะ นะ จะจะปลุกเราแล้วก็จะมาอะไรต่อไม่อะไรกันเพื่อให้เห็นถึงว่าอุดมการณ์อุดมการณ์ต้องเกาะเอาไว้
อ่า คือจะ ย้อนรอยถอยกลับวันเริ่มต้นว่าที่เรามาคุยกันวันนั้นยังจำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
นะ ฮะ คือคือภาษาแบบเนี้ยถ้าใช้ตอนยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองก่อนยี่สิบห้าที่ยังเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยนะอาจจะได้ผลแต่วันนี้ทุกคนสี่สิบอัพทั้งนั้นเลย
ครับ ครับ อืม อ่า
อ่ะมันก็เลยเริ่มที่จะมีความเป็นตัวของตัวเอง
อืม
ฟังแล้วก็เอามาใคร่ครวญไม่ใช่คร่ำครวญ
อืมอืมอืม
นะฮะ ถ้าคร่ำครวญนั้นใช้กับตอนอยู่ในมหาวิทยาลัยได้
ตอนแพ้แล้ว
แต่ตอนนี้เขาใคร่ครวญเนี่ยเหมือนพระท่านเทศเนี่ย
ฮะ ฮะ
พอเทศเสร็จปุ๊บสาธุชนโปรดนำไปใคร่ครวญ ไม่ใช่ยัดเยียดนะฮะไปใคร่ครวญด้วย
อืม อืมเขาคงไม่บอกว่าสาธุชนไปคร่ำครวญไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า อ่าไปใคร่ครวญจากสติปัญญาของตัวเองเท่าที่มีอยู่แล้วก็จะได้เห็นแจ้ง
ครับ
นะฮะด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมก็เลยขมวดรวมกับพี่โก้
อืม อันนี้คือกรณีที่สอง
กรณีที่สองนะฮะส่วนไอรอแล้วเอาก็ว่ากันไปตามเขา
ซึ่งทั้งสองกรณีเนี่ยบ่งบอกว่า something wrong และในกลุ่มหัวก้าวหน้าเนี่ย
อ่า เริ่มมีปัญหาในฝ่ายที่เขาเรียกว่าประชาธิปไตยหรือฝ่ายหัวก้าวหน้า
อืม
ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยผม เปรียบเทียบไปเห็นนิดหนึ่งมีหลายคนเขาบอกว่าเฮ้ยคุณอย่าไปแยกนะครับกลายเป็นรถนี่คือสวนะไม่ใช่รถไฟฟ้าเนี่ยสายสีส้มสายสีแดงสายสีน้ำเงินมันสวเขาจะไปทำหน้าที่สภาผู้ทรงคุณวุฒิ
สีส้มสีแดง ฮะ
ไม่ใช่รถไฟฟ้า
ฮะ
เขาเลยเอางี้ฟังพี่เหลือสองสายมนตรี
อืม
นะ สายหนึ่งคือสายส้มเขาประกาศชัดเจนอีกสายหนึ่งก็เรียกว่าสายสีม่วง
อืม
นะ คือพอเขา จบด้วยสีม่วงนะฮะมันนี่ทอล์กกันมาเสร็จสับนะฮะด้วยความเคารพไม่ได้ไปดูหมิ่นใครนะมันเป็นแบบนี้เขาก็ไม่พูดกันอย่างอื่นแล้วเพราะจบกันที่ตรงนั้น
อืม อื ม
แต่สาย
แต่เพียงแต่ว่าสายสีม่วงมันอาจจะมีหลายหลายม่วงแก่ม่วงเข้มม่วงอะไรเงี้ย
คือคือในเมื่อตั้งใจกันมาแบบนั้นเนี่ย
เป็นกลุ่มๆป่ะอ่าอ่า
แล้วจบกันที่ตรงนั้นแล้วก็เข้าใจแล้วว่าเรามาด้วยเหตุนี้
อืม
แต่อีกฝั่งหนึ่งที่เข้ามากันด้วยวิธีคิดที่ต้องการมีความมุ่งมั่นไม่แตกต่างกันแต่จู่ๆเนี่ยพอมาถึงวันหนึ่งเนี่ยอย่างที่พี่โก้บอกเลยเฮ้ยถึงกรุงเทพแล้วเนี่ยเราก็มีสิทธินะ
อืม ฮะ
อ่าแล้วจะบอกว่ามนตรีต้องเลือกโก้
ฮะ
อ่าก็ถามว่าเอาทำไมพี่โก้ไม่เลือกผมบ้างอ่ะ
อ่าเอาง่ายๆอ่ะติ้งต่างสมมติติ้งต่างว่าเกิดผมสมัครนะแล้วเกิดผมได้ตัวแทนกทมสองคนในกลุ่มสื่อนะ
<laughs> ครับ อืมครับ
แล้วอยู่ๆจะมาบอกให้ผมไปเลือกคนอื่นในกลุ่มผมนะผมก็ไม่เอานะ
โอ้
<laughs>